ครับวันนี้มาทดสอบการถ่ายวิดีโอของตัว realme X3 Super Zoom กันนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนชาว Techhangout นะครับตอนนี้อยู่กับการทดสอบการถ่ายวิดีโอของทาง realme X3 Super Zoom นะครับ ในรุ่นนี้มันก็ถือว่าเป็นรุ่นที่กล้องทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้งเรื่องของการใส่เลนส์ Periscope เข้ามานะครับทำให้ซูมได้สูงสุด 60 เท่าในการถ่ายภาพนิ่ง ส่วนการถ่ายวิดีโอนั้นรองรับสูงสุดที่ 4K 60 fps แต่เลนส์มุมกว้างนั้นใช้งานได้ที่ 4K 30 fps เท่านั้น รวมถึง 60 fps ใช้งานเลนส์มุมกว้างไม่ได้นะครับ ส่วนการถ่ายก็สามารถปรับใช้งานเลนส์นะครับผมขณะถ่ายได้เลย ซูมได้สูงสุดนะครับผม 10 เท่านะฮะนี่ก็คือจะเป็นตัวของเลนส์ Periscope เข้ามาช่วยด้วย ส่วนการสั่น OIS จะมีแค่เลนส์ tele เท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องของคุณภาพการกันสั่นเท่าที่ดูในจอภาพตอนนี้ถือว่าใช้งานทำงานได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของการอัดเสียงอาจจะยังไม่ใช่จุดเด่นมากเท่าไหร่สำหรับทาง realme ก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แต่ถ้ามีลมเข้ามาเยอะก็อาจจะใช้งานแปลกๆอยู่บ้างนะครับในรุ่นนี้ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอของตัว realme X3 Super Zoom นะครับในเวลากลางคืน ในตอนนี้เราอยู่กับการถ่ายวิดีโอนะครับผมแบบ 4K 60 fps ในเวลากลางคืนนั้นจะเห็นได้ค่อนข้างชัดว่าในเรื่องของคุณภาพ เวลากลางคืนนั้นทำได้ค่อนข้างดี แน่นอนว่าในการถ่าย 60 fps นั้นอาจจะค่อนข้างมืดกว่าความเป็นจริงอยู่พอสมควรนะครับ แต่ในทาง realme ตัวนี้ถือว่ายังจัดการได้ดีไม่ได้แย่หรือว่าไม่ได้มืดเกินไปนะฮะ ส่วนการใช้งานเลนส์มุมกว้างเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ารองรับแค่ Full HD 30 fps เท่านั้นนะครับผม นี่ ในเรื่องของการกันสั่นก็ถือว่าทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับตัวก่อนๆ แล้วก็เรื่องของความสว่างก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถ่ายวิดีโอได้ดีมากๆของทาง realme นะครับผม ในการถ่าย 4K 30 fps นั้นต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่รองรับเลนส์มุมกว้างนะครับ คือแอดมินดูผิดไปเมื่อกี้ คือในการถ่าย 30 fps ของทาง 4K ก็ยังใช้งานเลนส์ปกติได้นะครับผมรวมถึงเลนส์ tele ได้ แต่เลนส์มุมกว้างนั้นยังคงไม่รองรับเช่นเดิมนะครับ จะเห็นว่าในเรื่องของการซูม ก็ได้สูงสุดที่ 10 เท่าเท่านั้นนะครับผม เช่นเดียวกับการถ่าย 4K 60 fps ส่วนเรื่องของการกันสั่นในการถ่าย 4K 30 fps นั้นก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับผมเมื่อเทียบกับตัว 60 เฟรมเมื่อกี้นะครับเดินถือมือเดียวสบายเลย แต่เรื่องของไมค์นะครับตอนนี้คือมีลมเข้ามาค่อนข้างเยอะทำให้เรื่องของการอัดเสียงอาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่งานวิดีโอถือว่าพัฒนาได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับทางตัว realme X3 Super Zoom ตัวนี้นะครับ ในส่วนของการถ่าย 4K 30 fps ก็แน่นอนครับว่าในเรื่องของคุณภาพนั้นเหมือนจะดีขึ้น แล้วก็การกันสั่นการเก็บแสงนั้นโอเคขึ้นเยอะพอสมควร จะเห็นได้ชัดว่าตรงในส่วนของ Shadow หรือว่าส่วนเงาพวกนี้ครับ จะเห็นว่าเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นด้วย แต่แน่นอนว่าในการถ่ายกลางคืนนั้นก็อาจจะยังไม่ใช่จุดเด่นเท่าไหร่ในการถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่าในมือถือหลายๆรุ่นนั้นก็เจอปัญหานี้ในเรื่องของการเก็บแสงกลางคืน noise ต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการซูมก็สูงสุดได้ 10 เท่านะครับผมอย่างที่บอกไป นี่การซูมก็ถือว่า smooth อยู่นะฮะแม้จะเป็นเวลากลางคืน นี่ ส่วนเรื่องของการกันสั่น 4K 30 fps ก็ถือว่าโอเคครับผมดีขึ้นนะฮะ เดินถือมือเดียวได้สบายเลย แต่เรื่องของการอัดเสียงให้มีเสียงรบกวนเข้ามาเยอะๆ ก็อาจจะยังตัดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มาต่อที่การถ่ายแบบ Full HD 60 fps นะครับ จะเห็นว่า ในการถ่าย 60 fps นั้น เรื่องของการกันสั่นนะอาจจะ drop ลงไป แต่ความ smooth เวลาถ่ายวิดีโอหรือว่าการ pan กล้องพวกนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แน่นอนว่าเช่นเดิมก็คือ 60 fps นั้นจะไม่รองรับในการถ่ายเลนส์มุมกว้างนะครับผม ทำให้เราถ่ายเลนส์มุมกว้างได้แค่ตัว Full HD 30 fps เท่านั้น ส่วนเรื่องของการกันสั่นนะครับ มี EIS OIS เข้ามาช่วย ทั้งเลนส์ tele และก็เลนส์ปกตินะครับผม ซูมสูงสุดได้ 10 เท่าเช่นเดิม แล้วก็สามารถกดแตะได้ 2 เท่า 5 เท่านะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของการถ่ายแบบ Full HD 60 fps จากทาง realme X3 Super Zoom การถ่าย Full HD 60 fps นั้นก็ถือว่าภาพที่ได้ก็ยังคงรายละเอียดต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของการกันสั่น ความ smooth เวลา pan กล้องซ้ายขวาแบบนี้นั้น ยังมีกระตุกกระตุกอยู่บ้างนะครับผมไม่ได้เรียบเนียนเท่าไหร่ แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อ process เสร็จแล้วอาจจะเนียนก็ได้นะครับผม แต่ตอนนี้ที่เท่าที่ดูในหน้าจอมือถือมันอาจจะยังไม่ค่อยเนียนมาก นี่ นะครับมันจะมีกระตุกกระตุกอยู่บ้างนะฮะนี่ประมาณนี้ ส่วนโทนสีนั้นตอนนี้ไฟจริงๆก็คือสีนี้เลยก็คือสีส้มนะครับทำให้เรื่องของ white balance ก็อาจจะ เกือบจะตรงเป๊ะนะครับผมแต่ก็ถือว่าโทนสีนั้นยังมีติดฟ้าอยู่บ้างนะครับ ในส่วนของท้องฟ้าต่างๆ จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเวลาเราถ่ายวิดีโอ ส่วนเรื่องของ noise ในพื้นที่มืดมากๆก็มีอยู่บ้างนะครับ แล้วก็แต่แสงขาวๆหรือแสงหลอดไฟก็ไม่ได้ฟุ้งโอเวอร์จน ขาวนะครับผมนี่ก็ถือว่ายังเก็บรายละเอียดได้ดี รวมถึงคุณภาพในภาพรวมนั้นก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ ในส่วนของการถ่าย Full HD 30 fps เป็นจุดเดียวที่รองรับการถ่ายในมุมกว้างนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้เลยในขณะถ่ายนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีมากๆของทาง realme ตัวนี้ เพราะว่าไม่ค่อยเจอค่ายไหนที่ทำเรทราคาประมาณนี้และถ่ายวิดีโอได้เปลี่ยนมุมกล้องได้ขณะถ่ายเลยนะครับผม ก็ถือว่าพัฒนามาได้ค่อนข้างดี นี้เลนส์มุมกว้างนะครับ 1 เท่า 2 เท่า 5 เท่า 10 เท่า แล้วก็ซูมได้สูงสุด 30 เท่านะครับสำหรับทางวิดีโอ Full HD 30 fps ในเรื่องของโทนสีต่างๆนั้นถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีครับ แต่ความ smooth เวลาถ่ายเท่าที่ดูในจอภาพตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะ แต่การกันสั่นอะไรถือว่าโอเคเลยใช้งานได้ดีนะฮะผม แล้วก็ทาง realme ก็มีฟีเจอร์การกันสั่นพิเศษเข้ามาด้วย เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอ Full HD 30 fps ในรุ่นนี้จะรองรับการถ่ายวิดีโอแบบมุมกว้างด้วยนะครับผมก็สามารถปรับได้เลย แต่ต้องบอกว่าในการถ่ายแบบมุมกว้างนั้น ภาพที่ได้ก็จะ drop ลงไปเท่านึงเลยเมื่อเทียบกับเลนส์ปกติ ความมืดความสว่างอะไรพวกนี้มีผลอยู่นะครับ รวมถึงความคมชัดของตัวกล้องด้วย แน่นอนว่าต้องเข้าใจเงินก่อนแล้วก็แอดมินจะบอกทุกครั้งเลยว่าในการถ่ายวิดีโอมุมกว้าง ทุกยี่ห้อจะไม่ว่าจะเป็นราคา 3-4 หมื่นก็จะ drop ลงกว่าเลนส์ปกตินะครับผมนี่ส่วนการถ่ายเลนส์ถ้า1เท่าหรือว่าเลนส์ปกตินั้นก็ถือว่าโอเคครับในเรื่องของคุณภาพ การกันสั่นหรือว่าจะเป็นการเก็บแสงก็ตามยังคงทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สามารถซูมได้มากกว่าการถ่ายในความละเอียดอื่นๆนะครับผมสามารถซูมได้ 5 เท่า 10 เท่า แล้วก็สูงสุดที่ 30 เท่าด้วยนะครับการเปลี่ยนเลนส์นั้นก็มีกระตุกๆนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับผมในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ Full HD 30 fps ในการถ่ายก็มีโหมด Ultra Steady มาให้เหมือนเดิม คือมีแบบธรรมดาแล้วก็แบบ Max นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันแบบธรรมดากันก่อนนะครับ เป็นการทดสอบวิ่งดูว่าเมื่อเดินถือมือเดียวแล้วก็วิ่งไปด้วยนั้นการกันสั่นจะทำงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเนี่ยครับก็ถือว่าพอใช้ได้ครับผมการกันสั่นทำได้ดีขึ้น แต่ถ้ามองในเรื่องของคุณภาพก็อาจจะ drop กว่าตัวปกติเป็นเรื่องปกตินะครับผมก็เน้นสำหรับใครที่เน้นการถ่ายเดินไปเดินมาก็ถือว่าทำได้นิ่งขึ้นถ้าไม่ได้วิ่งนะครับ นี่ เวลาแพนกล้องนะครับนี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวทดสอบดูว่าถ้าเป็นเปิดโหมด Max แล้วมุมภาพจะกว้างขึ้นแล้วการสั่นจะเทพขึ้นไปอีกนะครับ Ultra Steady Max นั้นภาพที่ได้ก็จะกว้างขึ้นกว่าเมื่อกี้นะครับ รวมถึงการกันสั่นก็จะดีขึ้นด้วยนะครับแอดมินทดสอบโดยการวิ่งดูนะฮะนี่นะครับจะเห็นได้ชัดว่าการกันสั่นนั้นทำได้ดีกว่าตัว Ultra Steady ปกติ พอสมควรเลยเห็นชัดเจนในนี้เดินขึ้นฟุตบาทอยู่นะครับนี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำออกมาสำหรับคนที่เดินถ่ายปกติ หรือว่าเป็นเล่นกีฬา activity ต่างๆ ที่ค่อนข้างมีการเคลื่อนไหวเยอะก็เข้ามาช่วยในจุดนี้ได้อย่างดีมากๆ เดี๋ยวเราทดสอบวิ่งดูนะครับอีกครั้งหนึ่ง นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเปิดโหมด Ultra Steady Max สำหรับทาง realme X3 Super Zoom นะครับ ส่วนเรื่องของการกันสั่น Ultra Steady Max นั้นเมื่อเราวิ่งนั้นภาพที่ได้ก็จะนิ่งนะครับ แต่ต้องบอกว่าในการถ่ายโหมดกันสั่นพิเศษจะไม่แนะนำให้การถ่ายเวลากลางคืนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหรือว่ายี่ห้อไหนก็ตามเวลากลางคืนนั้นโหมดกันสั่นพิเศษจะทำงานไม่ได้นะครับ หรือว่าทำงานแล้วมันคุณภาพไม่ได้นั่นเองเนี่ยครับ ก็คือเจอในทุกยี่ห้อครับก็เลยมาทดสอบให้ดูกันหน่อยว่าในเวลากลางคืนนั้นการเก็บแสงการเก็บคุณภาพนั้นจะเป็นยังไง ส่วนการกันสั่นแบบปกติแบบที่ไม่ใช่ตัว Max ก็จะถือว่าเก็บความสว่างได้ดีขึ้นครับในเรื่องของความละเอียดต่างๆ การเก็บแสงถือว่าดีขึ้น แต่เรื่องของการกันสั่นนั้นก็อาจจะไม่ได้เทพเท่ากับตัว Ultra Steady Max ด้วย แต่ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ถ้าถ่ายกลางคืนก็อาจจะเป็นแนะนำในเรื่องของการถ่ายวิดีโอในส่วนของตัว Ultra Steady ปกติมากกว่า เพราะว่า Ultra Steady Max นั้นมันเป็นการใช้งานกล้องมุมกว้างแล้วก็มา crop ทำให้ส่วนของเรื่องของการกันสั่นพวกนี้ทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับ 2 1 ครับนี่เป็นทดสอบฟีเจอร์ของละลายหลังของทาง realme X3 Super Zoom นะครับ จะเห็นว่าตัวการจับละลายหลังนั้นค่อนข้างทำได้ดีมากๆ รองรับทั้งเลนส์มุมกว้างนะครับ เลนส์ tele ด้วยนะ 2 เท่า 5 เท่าก็สามารถใช้งานได้ การละลายหลังนั้นถือว่าเก็บขอบค่อนข้างเนียนนะครับ ถ้าเห็นใบหน้าของคนนะครับ ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดี ส่วนในความละเอียดนั้นจะเป็นที่ Full HD 30 fps เท่านั้นนะครับ ในการถ่ายฟีเจอร์ละลายหลังของวิดีโอตัวนี้ นี่ครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของทาง realme X3 Super Zoom ยังไงก็ขอบคุณน้องหมิงด้วยนะครับผมที่เป็นนางแบบให้ในวันนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับในการทดสอบ สวัสดีครับ ในส่วนของการถ่ายกล้องหน้าของทาง realme X3 Super Zoom นั้น รองรับการถ่ายสูงสุดที่ Full HD 30 fps นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานเลนส์มุมกว้างได้ด้วย แต่ไม่สามารถปรับขนาดถ่ายได้นะครับผม เห็นได้ชัดว่าถ้ามุมปกตินั้นตัวเลนส์ค่อนข้างแคบพอสมควร ส่วนทางกล้องหน้าเองนั้นก็มีฟีเจอร์ทั้งเรื่องของการเปิดโหมดกันสั่นพิเศษเข้ามาช่วยด้วยนะครับผม แต่นี้เป็นการถ่ายแบบปกติในเลนส์ปกติกันก่อนนะครับ นี่จะได้ภูมิภาพประมาณนี้เลย โทนสีต่างๆค่อนข้างโอเคครับผมไม่ได้เวอร์ไม่ได้หลอกตาเกินไป รวมถึงความ smooth การกันสั่นนั้นถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีมากๆ ส่วนอันนี้จะเป็นเลนส์ปกติเป็นเลนส์ขอโทษครับ เป็นเลนส์มุมกว้างของทาง realme X3 Super Zoom ในความละเอียด Full HD 30 fps จะเห็นได้ชัดว่าเรื่องของมุมภาพนั้นกว้างขึ้นแน่นอน แต่คุณภาพนั้นอาจจะ drop ลงจากตัวปกติไปอยู่บ้างนะครับ ทั้งเรื่องของความคมต่างๆด้วย ส่วนฟีเจอร์การถ่ายละลายหลังหรือว่าการสั่นพิเศษก็มีมาให้นะครับผม แต่จะโดนลดความละเอียดไปอยู่บ้างเหลือแค่ 720p เท่านั้น ก็เป็นประมาณนี้ครับในส่วนของการถ่ายกันสั่นกล้องหน้า หรือว่าทดสอบดูว่าในคุณภาพในการถ่ายแบบ Full HD เป็นยังไงกันบ้างในเลนส์มุมกว้างนะครับ ในการถ่ายกล้องหน้าก็รองรับฟีเจอร์การถ่ายแบบละลายหลังเข้ามาหรือว่า Portrait เข้ามาด้วย รองรับทั้งมุมมองปกติแล้วก็มุมมองแบบกว้างนะครับผมก็ถือว่าทำงานออกมาได้ค่อนข้างดี เนี่ยครับก็ถือว่าเก็บขอบผมอะไรได้ดีพอสมควรละลายได้สวยงาม โทนสีอะไรค่อนข้างทำได้ดีด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ใส่เข้ามานั้นค่อนข้างโอเคนะครับ นี่ ในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าของทาง realme X3 Super Zoom ตรงนี้ก็รองรับสูงสุดที่ Full HD 30 fps นะครับ ในเรื่องของการถ่ายก็รองรับทั้งมุมกว้างแล้วก็มุมปกติด้วย แต่แน่นอนว่าคุณภาพที่ได้นั้นในกล้องหน้านั้นอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกลางคืนนะครับ ทั้งเรื่องของการเก็บแสง หรือว่าการกันสั่นก็ตาม เนี่ยครับก็จะเป็นมุมภาพประมาณนี้เลย นี่คือยืดแขนสุดแล้วนะครับ ในสภาพแสงที่ไม่ได้มีไฟเข้ามาตรงๆนะครับผม ก็จะเห็นชัดๆเลยว่าในเรื่องของการเก็บแสงการดูดแสง หรือว่าจะเป็นการจัดการ noise ต่างๆ นั้นจะเป็นยังไงนะครับของทาง realme X3 Super Zoom ซึ่งกล้องหน้านั้นก็จะมีทั้งกล้องหน้ามุมปกติแล้วก็กล้องหน้ามุมกว้างนะครับ นี้คือเป็นตัวกล้อง ปกติกันก่อน ส่วนนี้เป็นการถ่าย Full HD 30 fps ในกล้องมุมกว้างนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าความมืดนั้นแตกต่างกันชัดเจน รวมถึงความสว่าง ความมืดพวกนี้นะครับ จะเห็นว่าส่วนไฮไลท์ส่วน shadow พวกนี้ก็แตกต่างกันพอสมควร แม้จะมีแสงเข้ามาเยอะก็ตามนะครับ แต่ภาพที่ได้ก็ยังติดมืด เพราะว่ารูรับแสงที่ค่อนข้างแคบ แต่ถ้าเจอแสงสว่างหรือว่าหลอดไฟพวกนี้ส่องเข้ามา ในเรื่องของความละเอียดก็ถือว่าดีขึ้น การเก็บแสงดีขึ้น แต่คุณภาพโดยรวมนั้นก็ยังแตกต่างกับกล้องปกติอยู่นะครับ ส่วนโทนสี white balance ก็อาจจะมีเพี้ยนอยู่ เพี้ยนมากกว่ากล้องหลักพอสมควร อันนี้คือจะเห็นว่าภาพนั้นจะค่อนข้างอมฟ้านะครับผมจะแตกต่างกับตัวกล้องปกติอยู่ชัดเจนเลยตัวนี้